สุสานแต่ตรงที่แป๊ะกงเนี่ยค่ะสร้างใหม่เปลี่ยนแปลงมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูค่ะจะไปชมสักหน่อยนึงค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทำใหม่แล้วนะคะอันนี้ค่ะเป็นแป๊ะกงแป๊ะกงก็ทำใหม่ค่ะและส่วนอันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนโจซือค่ะ ตรงนี้เป็นศาลแป๊ะกงแล้วนะคะแล้วแป๊ะกงก็สวยงามสง่างามมากเลยค่ะด้านใน พอดีเรามาตอนนี้ปิดอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมาไหว้พรุ่งนี้นะคะเราขอเข้าไปชมดู ถ่ายจากด้านนอกค่ะถ่ายด้านนอกให้ดูค่ะ และนี่ก็คือด้านในของแป๊ะกงค่ะสวยงามสง่างามมากเลยนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะเราจะมาไหว้วันพรุ่งนี้ค่ะ และนี่ก็คือศาลโป๊ยเซียนโจซือค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะว่าด้านในโป๊ยเซียนโจซือเป็นยังไงค่ะ และนี่ก็คือด้านในของโป๊ยเซียนโจซือนะคะ เราจะซูมให้เห็นองค์เซียนค่ะ
เจดีเผากระดาษค่ะวันนี้เราต้องตะเบงเสียงเลยนะคะเพราะว่าคืนนี้มีหนังไหว้ให้ผีดูค่ะ จุดนี้เป็นรายชื่อผู้ทำบุญค่ะและจำได้มีชื่ออาจารย์ปรีชาเรืองเดชด้วยค่ะ
อ๋อรายชื่อผู้บริจาค โอ้อาจารย์ยอดด้วยนะมีชื่ออาจารย์ปรีชาเรืองเดชด้วย อันนี้อันนี้รายชื่อผู้บริจาคสร้างศาลโป๊ยเซียนโจซือและศาลแป๊ะกงนะคะณสุสานบางจากมูลนิธิสว่างพรกุศลค่ะ ดูงงเห็นความสวยอดไม่ได้ที่จะต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแน่เลยเนี่ย เห็นมองมองแล้วมองอีกอ่ะโอเคใช่เลย นี่เตรียมละแอนแน่ กะแล้วทนความสวยไม่ไหวค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะอันนี้เป็นด้านข้างนะคะเหมือนแฝดเลยค่ะสองหลังเหมือนกันเลยนะคะโป๊ยเซียนโจซือแล้วก็แป๊ะกงค่ะ ทางเข้าของเรานะคะเราจะเข้ามาทางสระบัวเนี่ยค่ะจะเป็นสระบัวตรงนี้จะเป็นที่ไหว้สำหรับเอ่อสุสานรวมศพ เขาเรียกศพอะไรอะศพไร้ญาติหรือศพมีญาติเนี่ยค่ะจะเป็นสุสานรวมพอเข้ามาเสร็จปั๊บแถวเนี้ยค่ะเป็นสุสานของบ้านเราใครๆก็บอกว่าเป็นสะดือเลยนะคะอันนี้ฮวงจุ้ยดีมากเลยค่ะแล้วอันนี้ก็คือหลังแรกค่ะ เป็นแถวยาวไปเลยนะคะอันนี้เป็นหลังแรกค่ะหลังแรกก็เป็นเหล่ากงนะคะก็คืออากงของเราค่ะ อันนี้คือเหล่ากงค่ะ เป็นอากงค่ะ ก็เป็น หลุมแรกแถวแรกเลยนะคะแล้วก็หลุมแรกเลยค่ะ อ่าเป็นตัวกิเลนค่ะ บ้านเราบรรพบุรุษแซ่เตียวนะคะแซ่เตียวหรือแซ่เตียค่ะ เราเดินออกจากหลังแรกอะค่ะ หลังของ ของของสมบัตินะคะพ่อของเราอยู่หลังที่สี่ค่ะ แล้วหลังนี้ก็เป็นหลังที่สี่นะคะหลังนี้ก็เป็นคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ อ่าเออคุณพ่อสมบัติติลพัฒน์และคุณแม่ถนอมศรีติลพัฒน์ค่ะ ของเราอ่ะ เฮียบุญรอดเป็นคนทำนะคะแล้วพอเราสั่งเฮียบุญรอดเสร็จเรียบร้อยเฮียบุญรอดอ่ะก็หาเต็นท์ให้เราแล้วเราก็บอกเฮียบุญรอดว่าเต็นท์น่ะอย่าเอาขาดขาดให้เอาเต็นท์สวยๆแล้ววันนี้เต็นท์ก็สวยค่ะ อันนี้อันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูรูปนะคะ ด้านนี้คุณพ่อสมบัติค่ะ คุณพ่อสมบัติติลพัฒน์ค่ะ นี่คุณพ่อสมบัติที่ใจดีใจดีค่ะ อืมเนี่ยใจดีค่ะ ปีนี้เรามางงเลยค่ะโล่งไปเยอะเลยนะคะ หมายถึงว่าทำถนนทำอะไรเป็น เป็นพื้นที่โล่งกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงไปแล้วนะคะเรามาทีไรเราก็ลืมทุกทีเลยค่ะ เขาเขี่ยทำถนน ทำถนนจนเรางงเลยค่ะเราจะเดินไปที่หลุมที่สามนะคะเรากะว่าน่าจะใช่ค่ะ เราคิดว่าน่าจะใช่หลุมนี้ค่ะ
สิบแปดสี่เอ็ดโอ้เกือบหนึ่งทุ่ม
อ๋อมีแซ่เตียวค่ะอันนี้ใช่แน่นอนแล้วค่ะ และนี่ก็คือชื่อนะคะ เรามาเราลืมเรื่อยเลยค่ะ เนี่ยแต่นี้แต่เราจำได้ค่ะเราจำแซ่ได้เพราะแซ่ของเราแซ่เตียวค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะตัวนี้แปลว่าเตียวค่ะ นี่ค่ะแซ่เตียว
อันนี้อันนี้เราจะเดินไป อีกหลุมหนึ่งนะคะ อีกสุสานหนึ่งเป็นของอาแปะตุ้นค่ะ อาเหล่าอี้เหล่าอี้ก็เหมือนกับแม่นมเราอะค่ะ เพราะว่าตอนเราเล็กๆเขาก็เลี้ยงเราแทนแม่เรา แม่เราก็ต้องทำมาค้าขายค่ะ แล้วก็ อาเหล่าอี้ก็เลี้ยงเราตั้งแต่เล็กจนโตเลย เนี่ยค่ะ สุสานของเขาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นายตุ้งค่ะ นายตุ้งติลพัฒน์ค่ะ นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ค่ะ อ่า ทำใหม่ถ้าจนถนนหนทางจนเรางงเลยค่ะ นี่ค่ะ มีรูปด้วยค่ะ อันนี้ก็คือรูป นายตุ้งติลพัฒน์ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นายตุ้งติลพัฒน์นี่ <laughs> แปะเราใจดีมากเลยนะคะ ขี่รถเครื่องเก็บยางล้อรถตลอดเอาไว้มาทำฟืนค่ะ แล้วภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูสุสานของอาเหล่ากงหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ไปดูของ แปะตุ้นค่ะ แปะตุ้น แล้วก็เราไปดูของ คุณแม่ถนอมศรีกับคุณสมบัติติลพัฒน์คุณพ่อค่ะ แล้วเราก็ดูของอากงกับอาม่าอาเหล่าม่าด้วยค่ะ สรุปแล้วภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราก็มาไหว้ได้แล้วนะคะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่หลุมแต่ละหลุมแต่ละหลุมของเรา ทำความสะอาดสุสานเรียบร้อยกางเต็นท์อย่างดี แล้วก็เต็นท์ ไม่ขาดด้วยค่ะ เพราะว่าเราบอกว่าไม่เอาเต็นท์ขอทานค่ะ ขอเต็นท์ใหม่ๆหน่อย เต็นท์ดีๆ อย่ารั่วค่ะ พรุ่งนี้เราจะมากันค่ะ